ที่ดินรกร้างห่างไกลชุมชนให้เป็นเงินค่ะ วันนี้จะสามารถทำอะไรได้บ้างมาดูกันค่ะ อันแรกสุดก็คือว่าเราสามารถนะปล่อยให้เขาเรียกว่าปล่อยเช่าเนาะให้อุตสาหกรรมนั้นนะที่ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนหรือนะผู้ประกอบการที่เขา ทำธุรกิจเกี่ยวกับทางด้านการผลิตนั่นเองนะคะ และอันที่สองเป็นในเรื่องของการสร้างโกดังนะคะเป็นการกับ เก็บนะสต็อกสินค้าไว้สำหรับขายนั่นเอง หรือนะคะอันที่สามเป็นในเรื่องของการทำธุรกิจการเกษตรนะจะขายหรือปล่อยให้เช่าก็ได้ เช่นปลูกผักทำสวนเลี้ยงสัตว์อะไรแบบนี้เป็นต้น นี่คือการนำที่ดินนะคะรกร้างแบบ ว่างเปล่า แต่เอามาปรับเปลี่ยนแปรเปลี่ยนสภาพให้สามารถสร้างรายได้ได้นั่นเอง นี่คือเคล็ดลับความรู้นะที่ครูได้มาแบ่งปันกัน ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยแบ่งปันออกไปด้วยนะคะ และที่สำคัญถ้าวันนี้ท่านใดที่สนใจในเรื่องของการลงทุนก็สามารถนะติดตามครูอัยได้ที่เพจครูอัยอสังหานะคะ และคราวหน้าจะมีสาระอะไรดีมาแบ่งปันติดตามกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ขอบคุณค่ะ